ทริปเที่ยวบ้านรักไทย ตอนนี้คุณครูก็มาพักรถอยู่ที่นี่นะคะ สะพานประวัติศาสตร์อำเภอปายค่ะ หลังจากนั้นก็เดินทางต่อเข้าชมสินค้าพื้นบ้านนะคะ ที่ตลาดมูเซอร์ดำค่ะ มีสินค้ามากมาย เราได้สินค้าที่ถูกใจเพื่อจะเอาไปทานกันนะคะ ในระหว่างทาง หลังจากนั้นก็เดินทางต่อค่ะ เรามีโปรแกรมก่อนที่จะถึงบ้านรักไทย เราจะแวะไปที่อ่างเก็บน้ำปางอุ๋งค่ะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบห้านาฬิกาเศษ เพื่อนๆมาร่วมสัมผัสกับบรรยากาศนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆค่ะ ที่นี่สะพานประวัติศาสตร์เมืองปายค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งครูกับคณะก็มาพักรถกันนะคะ ที่สะพานประวัติศาสตร์อำเภอปายค่ะ นี่
ดอกนั้นสวยมาก
นี่ อาจารย์มายืนข้างหลังหน่อยสิ มา มาบอกสิว่าอีตรงนี้มันอยู่อำเภออะไร
ปลายค่ะ
อำเภอปาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นนะคะปลายปลาย
ค่ะปลายค่ะ สะพานประวัติศาสตร์ เราก็มาสัมผัสแล้วนะคะ เพื่อนๆจุดนี้คุณครูก็จะมาย้อนรอยนะคะ เมื่อหลายปีที่แล้วเราก็มาสัมผัสบริเวณนี้ ซึ่งเป็นบริเวณที่ชอบเลยอยากจะให้เพื่อนๆมาร่วมสัมผัสกับคุณครูนะคะ นี่รถโบราณค่ะ แล้วเราก็ถ่ายรูปกันมาแล้วกับคณะนะคะ ด้านหน้า ไอ้ตรงจุดนี้มันเป็นจุดที่ทุกๆคนมาก็จะต้องเก็บบรรยากาศสัมผัสกับธรรมชาติ <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่ทุกคนเข้ามาก็อยากจะเอาไว้เป็นความทรงจำเช่นกันค่ะ คุณครูก็เลยถือโอกาสมานำเสนอหรือพาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปด้านในนี่อย่างน้อยเราก็ได้มา
รวยไม่แย่เนาะรวยดีเนาะ
ช่วยสินค้าในชุมชนนะคะ นี่ของฝากเมืองปายเนาะ ของฝากเมืองปาย เราได้แล้วสิ่งนี้ไหนดูสิ
สีฟ้า
อืม จันได้อะไร อืม นี่เป็นเสื้อคลุมเออสวยนะ
สวยงาม
อืม สวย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 
ให้น้องเลือกให้
อืมอืม
เอ่อฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งในชมพู่
ฝรั่งแกแอปเปิลโอ้ผู้หญิงทั้งคู่เลยนะน่ะโอ้
โอ้ สาวๆโอ้ lady lady
โหแสงจ้าเลย
จุดชมวิวดอยกิวลม
อืม ดอยกิวลมเออเขาสร้างสวยนะ
ถ้าเช้าจะถ่ายตรงนี้สวย
อืมเช้าเช้าเนี่ย
ผาม่อน
ครับ
ผามอน
นี่มีถ่าย
อืม นี่
วิว เราชมบนรถนี่พอเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง
จ้ะ
ใช่ใช่
นู้น
โอ้
ก็คือเขานี่แหละ
อืม
แต่ถ้าหน้าฝนมันจะมีเมฆเมฆ
ลอยใช่ไหม
เมฆหมอกลอยครับ
อืม รอยจำเนี้ยนะ
วันก็จะถ่ายสวยเนาะ
ใช่ วันนี้อาจจะเป็นควัน
อืม ค่ะตอนนี้นะคะคุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่ค่ะที่ตลาดมูเซอร์ดำค่ะซึ่งเป็นจุดชมวิวลูกข้าวหลามนะคะมี ระยะของการเขาเรียกว่าการเดินทางอ่ะเป็น โค้งที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด โค้งนะคะตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่คุณครูและคณะมาพักรถกันค่ะบรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยภูเขาสูงมากเห็นไหมเพื่อนๆเวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีตอนนี้เดี๋ยวคุณครูและคณะก็จะลองไปชมบรรยากาศพร้อมๆกับ ดูสินค้านะคะว่าสินค้าที่ ตลาดมูเซอร์ดำนะคะไปตอนนี้เราก็ไปชมได้เลยนะคะ อืม เราแวะพักรถเราก็เลยได้สินค้านี่น้อยได้กล้วยนี่กล้วยอะไรเนี่ยกล้วยป่าหรือกล้วยอะไร
กล้วยค่ะ กล้วย
อืม
น้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเหรอรูปร่างแปลกนะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวยอดดอย
เอากว่าจะมาถึงนี่ก็เย็นดีอ่ะยอดดอย
เมื่อกี้เราหวังว่าเราจะไปไหนนะ เรามากินอะไรนะ
เดี๋ยวห้อยขา
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาร้านอะไร
จับโบ
จะบู <laughs> โชคร้ายไม่รู้ใครตัวร้ายมา <laughs> ร้านหยุด ทำการซ่อมแซมสามเดือนเราก็เลยต้อง
สาม
ทานข้าวบนรถค่ะเขาเรียกว่า
ฟาด ฟาดขนมริมทาง
ขนมอะไรวะไอ้กินข้าวลิงอ่ะ กินข้าวลิงบนยอดดอยกันนะคะ
เขาอุโมงค์
เข้าอุโมงค์นะ จนถึงแล้วใช่ไหมหมู่บ้านปางอุ๋งเนี่ย
สองกิโลห้านาที
อีก โอเค
ตื่นครับพี่น้อง
เตรียมตัว
ตื่นมาหายใจอากาศบริสุทธิ์บนยอดเขา
ให้เวลากี่นาทีแล้วกลับเนี่ย
แล้วแต่แล้วแต่เลยตามเบยตามเบยเลย
ตำเบยตำเบย
แล้วฉี่เสร็จติดกาแฟเด็กก็กลับแล้วนะ
ผมก็อยากจะนอนสักตื่นหนึ่ง
คุ้มเลยนะ
เออ เดี๋ยวดูสิทางเห็นไหม เราจะไป บ้านรักไทยแต่เราจะแวะ หมู่บ้านปางอุ๋งก่อนนะคะนี่เส้นทาง
อ่างเก็บน้ำปัง
อ่างเก็บน้ำใช่ไหม
อ่างเก็บน้ำโอเค
อ๋อนี่เราจะไปอ่างเก็บน้ำเหรอ
ใช่
ใหญ่ไหม
นิดนึง
นิดนึงเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปไหม
สน
อืม
ไม่สน
ส่วนสามใบ
สนหรือไม่สน
ไม่สน ไม่สน แล้วเข้าไปทำอะไรได้ครับ
มันไม่ทำแล้วล่ะเอาไว้เป็น ไม่มีสิทธิ์โค่นอ่ะ
ต้นน้ำลูกกี่ปีเนี่ยกว่าจะโตขึ้นมา
นี่อุ๋มปางอุ๋มค่ะ
ว้าว
สวยมาก
เกสเฮาส์ลมไท
เอ่
ย
อ
ยินดีต้อนรับ
Welcome Welcome
เวลคัมโอ้ย
เย้
ถึงแล้วนี่ โอ้ย สวยค่ะ สวยค่ะ
แทบตาย
โอ้ย ใจคลอน
เป็นร้อยกิโล โอ้บอยเราพักที่นี่เหรอ
ไซคลอน
ใจคลอน
เอ้ย
ตับไตไส้พุงคลอนหมดเลย
รองเท้าเอ่ยอยู่ไหน
นี่
เท้าฉันไปอีกแล้ว
เดี๋ยวลงก็ขาสั่นก็มาถึงที่อ่างเก็บน้ำปางอุ๋งแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะลงไปสัมผัสชมบรรยากาศ นี่ อืม เห็นไหมคะ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที เรามาถึงที่นี่แล้วนะคะ ปางอุ๋งแม่ฮ่องสอน เป็นโครงการพระราชดำรินะคะ เป็นโครงการพระราชดำริทำน้ำเพื่อแบ่งปันให้กับหมู่บ้านในชุมชนนะคะ นี่นี่เรามาดู อันนี้อ่างเก็บน้ำปางอุ๋งค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ในจุดนี้ก็เป็นจุดเช็คอินศูนย์กิโลค่ะ นี่เป็นหลักกิโลค่ะ แล้วด้านหลัง เดี๋ยวครูจะพาไปดูนี่นะคะ นี่เป็นอ่างเก็บน้ำกว้างใหญ่เป็นโครงการพระราชดำริเอออากาศเริ่มเย็นแล้วนะ เออตอนเนี้ยใช้ได้เลย
เอาเร็วเร็วเร็ว
อ่ะพี่เล็กถ่ายรูปเลยไป
คุณยุ่งมาแล้วคุณยุ่ง
ไปคุณยุ่งมา
หนึ่งสอง
ถ่ายให้ใครวะ
ไป เด็กๆเหรอ
ก็นึกว่าถ่ายเราที่ไหนเด็กๆเนี่ยเด็ก
เขาแกล้งเขาแกล้ง
เด็กๆ
บรรยากาศสวยมากเนี่ย
มิเชล มิเซล มิเชล come on
นี่ม่วงมงคล
สองวันเอง
ม่วงมงคล
สองวันเองอ้วนขนาดนี้เลยอ่ะ
ไป
ไป
ข้ามไปได้ใช่ไหมเนี่ย
ข้ามได้ไหม
น่าจะได้นะ อ่างเก็บน้ำปางตองหรือปางอุ่มนะคะ เป็นชลประทานงานเพื่อแผ่นดินไทย นี่ค่ะ บรรยากาศทั่วๆไปนะคะ นี่อ่างเก็บน้ำมันเย็นบรรยากาศน้ำใส นี่ไงปล่อยไปด้านนี้ไงเนี่ยแถวเนี้ยนะ
ปาง
ใช่นี่นะ
ปางให้ชาติหน้าเด้อ
อืม
ปางอุ๋ง
เดี๋ยว
ดอกม่วงมงคลแถวนี้เยอะมากไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะคะ เพื่อเข้าบ้านพักในบ้านรักไทยค่ะ
เราจากปางอุ๋งไป
บายบายปางอุ๋ง
บ้านเขา
มากเกิน กลัวมากเลยอ่ะ
อืมนี่หมู่บ้าน
กลัวจะไม่ชน โอ้ย
วัดอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะ
ดูบ้านดูวัดเด็ก
อืมสวยนะ
ว้าว มันไม่เหมือนวัดไทยเลยเนาะ
ครับ
มันก็จะกึ่งไปพม่าแล้วนะ
อืม
มอญรามัน
ประเทศจีนนะครับ
เนี่ย
เขตอันนั้น
เข้าสู่ บรรยากาศ
จีจี
ประเทศจีน
ดูบ้านทรงจะเป็นจีนทั้งหมด
อืม นี่
รูมหกร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบ
อันนู้นชาสารักไทยตัวเนี้ย
อืม
ไอเนี้ยจะ
นู่น
ที่พักจะสวย
ชาสารักไทย
ครับแต่ที่พักจะแพงนิดนึง
โอ้ยนี่ดูสิเนี่ย เป็นไร่ชาใช่ไหม
ใช่เป็นไร่ชาอยู่
อืม
ข้างหลังข้างหน้า
อืม ชาสา ชาสา
เห็นเขาบอกว่าถ้าขึ้นไปดู
ชาสา
ไร่ชาอะไรอ่ะ เสียค่าเข้า
ขวดละสี่สิบ
อ๋อ
สี่สิบบาท
ไอ้นี่ครับไอ
อืมนี่
ของ รีไวท์
อืม
นี่รีไวท์อันนี้ รีไวท์ก็ชารักไทยในทำเลเขาจะดี